Euro สองพันยี่สิบสี่ ฮังการีปะทะสวิตเซอร์แลนด์เกมนัดที่สองสุดระทึกเหมือนกันนะครับเปิดฉากมาแค่สิบสองนาทีกองเชียร์สวิตได้เฮกันลั่นเลยกาดโวดูอาซาเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลสู้ตะข่ายฮังการีโดนนำไปก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งสวิตยังคุมเกมได้เหนือกว่าและก่อนหมดครึ่งแรกมิเชลเอบิสเชอร์ก็จัดการซ้ำเพิ่มเติมความเจ็บปวดให้แฟนบอลฮังการีหนีห่างเป็นศูนย์ประตูต่อสองเริ่มครึ่งหลังสวิตยังคงบุกแหลกแต่ดันจบสกอร์ไม่คมเองจนกระทั่งนาทีที่หกสิบหกฮังการีได้ลุ้นบานาบัสวากาโผล่มาตะบันตูมเดียวไล่ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับฮังการีไล่มาไม่ห่างแล้วครับเท่านั้นแหละครับเกมเริ่มเดือดฮังการีฮึดสู้กดดันใส่สวิตยับเลยฝั่งสวิตเริ่มมีเสียวเพราะว่าโดนกดอยู่สักพักใหญ่เลยเริ่มมีเสียวรู้ตัวว่าถ้าปล่อยให้โดนบุกแบบนี้มีจอดเลยตัดสินใจสวนกลับบุกใส่แบบไม่ไว้หน้าเหมือนกันเริ่มเกมติดชึ่งติ๊กตอกเล่นเป็นกรุ๊ปใส่ฮังการีคล้ายๆครึ่งแรกเลยในช่วงทดเวลาเจ็บเก้าสิบบวกสามครับริวเอมโบโลหลุดเดี่ยวเข้าไปเพราะว่าหลังฮังการีลอยสูงมากยิงปิดฝาลงสวิตเซอร์แลนด์ชนะไปอย่างสวยงามสามแต้มเต็มๆครับลุ้นกันต่อไปครับเทคนิคหลังเกมครับของสวิตเซอร์แลนด์ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉียบขาดทั้งการต่อบอลที่แม่นยำการเล่นเป็นทีมเน้นเจาะพื้นที่ว่างให้ตัวรุกให้ตัวรุกโฉบหรือวิ่งเข้าไปแตะยิงประตูเป็นเทคนิคที่เกมรุกต้องใช้ความเร็วซึ่งดีมากครับฮังการีเกมนี้ก็ไม่มีอะไรครับนอกจากค่อยๆเล่นไปโดนนำก็ค่อยๆเล่นไปไม่ไม่มีเทคนิคไม่มีเล่นเป็นกรุ๊ปอะไรที่ที่เด่นมาก